เราจะมาจัดสรรยังไงทุกคนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในตลาดได้
ไม่มีทางหรอก
เราไม่ได้โตแบบกะทั่วประเทศก่อนเลยนะตอนนี้เราเริ่มจุดย่อยๆก่อนก็คือตะวันออกเฉียงเหนือ
ทำไม่ได้หรอก
แต่ผู้ขายเนี่ยก็คือเข้ามาสมัคร แทนที่เขามีร้านออฟไลน์อยู่แล้วเป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้างเขาแค่เปลี่ยนมาเปิดที่ออนไลน์เพิ่มขึ้นเท่านั้นเขาก็ list ของขึ้นแอปพลิเคชันของเราได้เลย
นี่ใช้อะไรคิด
เราจะ manage transaction นะตั้งแต่ซัพพลายเออร์นะตั้งแต่ผู้ที่จะขายให้ไหลลงมาแล้วไม่ได้พังตลาด ไม่ใช่มองว่าอยากจะขายของอย่างเดียวเราต้อง groom ร้านค้าเขาให้อยู่บนแพลตฟอร์มที่มีคุณภาพด้วยเพิ่งเริ่มไป2อาทิตย์ในการเปิดร้านก็ 60-70 รายเปิดเข้ามาสโลแกนเราชื่อ We Give First ก็เราต้องรู้จักให้ก่อน
อยู่ที่วิธีคิดง่ายๆแล้วคุณก็เดินข้ามมันไป
สวัสดีครับณัฐวัฒน์ พันธุกรกวีวุฒินะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเดอะ BAANDY จำกัด ก็แอปพลิเคชันวัสดุก่อสร้างประสบการณ์จริงๆก็เริ่มจากปูนซีเมนต์นครหลวงครับปูนอินทรีเนี่ยแหละครับทำปูนอยู่ประมาณ10 ปีเริ่มจาก marketing แล้วก็มาเป็นเซลล์จากนั้นก็ไปอยู่ฝ่ายต่างประเทศครับมาดูพวกกิจการ Modern Trade Retail ที่เห็นเป็น Big Box ใหญ่ๆจากนั้นก็มีโอกาสไปที่ Cambodia ประมาณ2ปีครับก็เปลี่ยนธุรกิจเลยจากปูนมาเป็น retail เต็มตัวซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ beverage ครับน่าจะเป็นเบียร์เป็นน้ำครับแล้วก็กลับมาทำที่วัสดุก่อสร้างเหมือนเดิมนะคราวนี้เป็นสีเป็นผนังตกแต่ง ครับก่อนที่จะมาถึงแอปพลิเคชัน BAANDY ย้อนไป 2-3 ปีแล้วครับจุดเริ่มต้นเราอยู่ที่กินกันเกรงเนี่ยแหละครับกับพวกทีมวัสดุก่อสร้างเราก็จะรู้ว่าแอบอิจฉาสั่งอาหารช้อปปิ้งเขามีออนไลน์เรียบร้อยแล้วอย่างอื่นๆมีออนไลน์ไปหมดแล้ววัสดุก่อสร้างอันเดียว ที่ออนไลน์หากันยังไงดีจะเกิดจากการอิจฉาก่อนแต่พอหลังจากนั้นไม่ใช่อิจฉาเราต้องทำแล้วครับนะเพราะว่าเกิดร้านใหญ่ๆเพิ่มขึ้นเกิด Big Box ขึ้นมาเขาเรียกว่า Category Killer คือมาทีเสร็จปุ๊บ ร้านเล็กๆเนี่ยก็จะค่อยๆหายไป ผมว่าทุกรายเก่งหมดเลยฮะ เขา place ได้ดีหมด เพราะว่าก็ยอมรับว่าการแข่งขันสูงจริงๆ วัสดุก่อสร้าง เราเห็นตั้งแต่เราเป็นซัพพลายเออร์เราเป็นผู้ผลิตนะฮะอย่างปูนเราก็เป็นผู้ผลิตเราเห็น ยี่ปั๊วซาปั๊วก็คือคนขาย dealer sub dealer นะฮะเราเห็นภาพ Big Box Modern Trade เองที่เราก็เคยดูแลเขาอยู่เหมือนกันนะ ด้วยความที่ local เขาก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอาเฮียอาซอถามว่าอาเฮียอาซอดียังไงโหแกขยันมากนะแกเปิด7 โมงเช้าแกปิดนี่แกเปิดแทบจะทุกวันนะแต่สุดท้ายแล้วไลฟ์สไตล์ของคนมันเปลี่ยน นะฮะเพราะว่าคนเนี่ยพอเจอที่เขาชอบเลือกสิ่งของ อย่างร้านวัสดุก่อสร้างเองแม้แต่รายใหญ่ต่างจังหวัดเองก็ยังจะมีสินค้าที่จำกัดอยู่ยังสู้ Big Box ไม่ได้ที่ใหญ่จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไลฟ์สไตล์คนเปลี่ยนพอ Big Box ไปอยู่เราก็เหมือนเราเองเราก็อยากเดินช้อปปิ้ง เราก็อยากไปเดินเซ็นทรัลเราอยากไปเดินเอ็มโพเรียมเอ็มควอเทียมีห้องแอร์เย็นๆมีร้านกาแฟมีนู่นมีนี่มีได้เลือกของด้วย ตรงนั้นแหละฮะมันเป็นจุดที่ทำให้ไลฟ์สไตล์คนมันเปลี่ยน พอไลฟ์สไตล์คนมันเปลี่ยนเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็เริ่มกระทบ ว่าอาจจะซื้อของข้างบ้านไม่เอาเราไปกินข้าวเราไปซื้อวัสดุก่อสร้างด้วยดีกว่า ก็เป็นที่มาของการขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ธุรกิจก่อสร้างก็จริงๆมันธุรกิจที่ดีเศรษฐกิจดีไม่ดีธุรกิจก่อสร้างก็มีนะแต่ปัญหาคือมีแต่เค้กมันเล็กลงใช่ไหมฮะถ้าเค้กมันก้อนเท่าเดิมทุกคนก็กินกันก็พออยู่ตัวกันได้ อันนี้เค้กเล็กลง แล้วเพื่อนตัวใหญ่ๆตัวใจแอนตัวอ้วนๆเข้ามาอีก คราวนี้พอเพื่อนอ้วนคนเดียวไม่ไหวเพื่อนอ้วนมา10คนกินกันเก่งหมดเลยอีตัวผอมตัวเล็กๆนี่ก็เริ่มจะอยู่ไม่ได้ ข้อดีของเราคือผมก็เกิดมาจากตรงนี้ด้วยแล้วเราก็เห็นทั้ง value chain ทั้งหมดนะเราก็เป็นผู้ผลิตเองแล้วเราดูแลทั้งหมดเลยทั้งยี่ปั๊วซาปัว modern trade เราก็ดูแลอยู่นะแม้แต่ต่างประเทศเองเราก็ดูอยู่เราสนุกกับการที่แต่ก่อนมันขายดีแล้วทุกคนมาจับมือกันร่วมกันโป๊ของกัน นะแล้ววันหนึ่งเรามาเห็นว่าทุกคน <laughs> ไม่ได้จับมือกันแล้วแล้วกลับกลายเป็นต่างคนต่างอยู่ด้วย
ไทยวัสดุสาขาเพชรบุรีศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทย พบสินค้ากว่า 40,000 รายการ
คนที่ปรับตัวและคนที่ใหญ่เท่านั้นที่อยู่ได้ คนเล็กๆที่อยู่ได้ก็คือต้องต่างอำเภอจริงๆซึ่งเขาก็จะขยายไม่ได้ก็ยังถูกจำกัดถ้าแบรนด์ใหญ่ๆมาเสร็จปุ๊บโฮมมาร์ทมาทั้งทีครบจบที่เดียวคำว่าครบจบที่เดียวเนี่ยดีสำหรับหลายๆคนที่เป็นผู้บริโภคนะ แต่ท่านครบจบที่เดียวไปเรื่อยๆเนี่ยอีกคน เราก็ต้องมองว่าร้านค้าวัสดุก็คือผู้บริโภคเหมือนกัน <laughs> ถ้างั้นเราจะมาจัดยังไงให้ทุกคนเนี่ยจัดสรรยังไงให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในตลาดได้ แล้วเราไม่ได้ทะเลาะกันเกินไป หายไปเยอะครับ
สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับของตลาด
หายไปเยอะมากเลยสมมุติว่าวัสดุก่อสร้างถ้าเขา survey กันก็มีอยู่ประมาณ500,000 ล้าน นะฮะ market volume 450,000 ถึง
อืม
500,000 ล้าน ฮะ 30% นี่กระโดดนะผมว่ากระโดดไป modern trade แล้ว
อ๋อ
ฮะ modern trade นี่เปิดอยู่ประมาณ260 270นะไปกินไป 30ใช่ฮะ
อืม 30% แชร์ไปตรงนั้นซึ่งแต่ก่อน
แต่ก่อนจะไม่จะ 5% 10% แต่มันโจทย์มันอยู่ตรงนี้ตรงที่วัสดุก่อสร้างที่
อืม
70% นี่คือหมื่นกว่าล้านหมื่นกว่าถึง 20,000 ล้าน
อืม
ถ้าเราเทียบสเกลกันแล้วเนี่ย260กิน 30% หมื่นกิน 70% ถ้า260เบิ้ลไปเป็น500
อืม อืม อืม
แล้ว เราจะอยู่กันยังไง สโลแกนเราชื่อ We Give First
วี
We Give First ก็เราต้องรู้จักให้ก่อนถึงจะกลับมาคือเราเกิดตอนช่วงตลาดมันบูมพอดีคือประสบการณ์ของคนที่
อืม
BAANDY เนี่ยเห็นในตลาดวัสดุก่อสร้างบูมพอบูมเสร็จก็อย่างที่บอกนะทุกคนรู้สึก happy กันแต่พอตลาดมันเล็กอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ว่าใครผิดหรอกทุกคนต้องปรับตัวกันหมด
อืม
นะแต่ก็ต้องปรับตัวยังไงทำให้ร้านเล็กๆตอนนี้ถ้าเจอประสบการณ์อย่างใหญ่ๆมาหรือว่าออนไลน์มาอย่างเงี้ย
อืม
เขายังอยู่ได้ยังไง
อืม
โจทย์อีกอย่างหนึ่งก็คือ Gen 2ช่วงนั้น Gen 1เนี่ยไปแล้วคุณพ่อคุณแม่เปิดร้านวัสดุก่อสร้างขยันแข็งแกร่งทำมาอย่างดี
อืม
ทุกคนมีตังค์หมดส่งลูกเรียนเมืองนอกหมด ลูกกลับมาคุณพ่อไอเฮียอาซ้อยังนั่งเขียน
อ่า
จดนะผมเจอร้านค้ารายหนึ่งไปเยี่ยม แบบว่าสนิทกันมากพอน้องก็เห็นตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ผมเป็นเซลล์วิ่งขายของให้เขาอยู่เขาก็บอกว่าพี่ก๊อฟไม่ต้องเอาอะไรมาบอกคุณพ่อเลยนะไม่เอาละเหนื่อย
อืม
<laughs> ก็น้องจะไม่เหนื่อยได้ไงน้องหยิบนู่นหยิบนี่ยังทำแบบคุณพ่ออยู่เลย
อืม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 
บอกเดี๋ยวพี่ช่วยเขาเนี่ยแบบเปิดใหม่
อืม
ใช่ไหมเพราะมันก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็น pain point ของอาเฮียซอด้วยบางทีลูกไม่อยากกลับมาทำเพราะพ่อก็แบบโอ้โหใช้ยังยุคขายของรุ่นเก่าเจอแต่คนเดิมๆอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม อืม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 
เด็กสมัยนี้เขาจิ้ม ออนไลน์กัน
อืม
เพราะชีวิตของอาเฮียอาซอวุ่นวายตอนไหนตอนเช้าเปิดมา
อ่า
โอ้โหคนมาสั่งกันเต็มใช่ไหมฮะตอนบ่ายวุ่นวายตรงไหนไปแบงก์โอนเงินนะ
อืม
ตรงนี้จะเปลี่ยนหมดเลยก็คุณสั่งมาคุณก็ list print ออกมาเสร็จปุ๊บให้ลูกน้องหลังบ้านจัดของคนมารับหรือว่าไปส่งเขาก็ได้ เหมือนแอปซื้อของทั่วไปเลยครับ
อืมอืมอืม
เราจะมีทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
อืม
นะผู้ซื้อก็คือปกติเหมือนเข้ามาแอปพลิเคชันดาวน์โหลดได้
เป็นอีคอมเมิร์ซ
อีคอมเมิร์ซเลยครับวันที่ 12 เดือน 2เนี่ยเปิดมาเสร็จปุ๊บคุณสามารถสั่งของได้ผู้ซื้อ
อืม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 
แต่ผู้ขายเนี่ยก็คือเข้ามาสมัคร เหมือนแทนที่เขามีร้าน ออฟไลน์อยู่แล้วเป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้างเขาแค่เปลี่ยนมาเปิดที่ออนไลน์เพิ่มขึ้นเท่านั้นเขาก็
อืม อืม
list ของขึ้น แอปพลิเคชันของเราได้เลย
อืมอืม
ครับแล้วก็ใส่รายละเอียดใส่ราคาครับก็ simple ง่ายๆไม่มีอะไรมาก เราไม่ได้โตแบบกะทั่วประเทศก่อนเลยนะตอนนี้เราเริ่มจุดย่อยๆก่อนก็คือตะวันออกเฉียงเหนือ คืออีสานมาหลังจริงๆต้องบอกว่า BAANDY เราก็เกิดจากตรงนั้นนะฮะเราเจอจากกาฬสินธุ์พื้นเพของ co-founder ด้วยและพื้นเพของผมที่ทำงานอยู่กับ พื้นที่อีสานมา 6-7 ปีเราก็จะผูกพันกับร้านค้าแถวนั้นอยู่แล้ว เราก็เริ่มตรงนี้ก่อนนะเราก็มาเปิดร้านก่อนตอนนี้ก็ เพิ่งเริ่มไป2อาทิตย์ในการเปิดร้านก็ 60-70 รายเปิดเข้ามาแล้วครับ เราแบ่งเป็น2ส่วนหลักของการขายวัสดุก่อสร้างนะหนึ่งก็เราต้องบอกว่าเป็นสินค้าเขาเรียกสินค้าหนักคือสินค้าโครงสร้างอิฐหินปูนทราย แล้วก็สินค้าเบาก็จะเป็นพวกของตกแต่งหลอดไฟของตกแต่งต่างๆอย่างเงี้ยครับกระเบื้องอย่างนี้ก็กระเบื้องก็ได้ฮะเพราะเราแบ่งเป็น2ส่วนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมีขนส่งสองอย่างนะถ้าสินค้าหนักเนี่ยร้านค้าเนี่ยส่งแถวนั้นได้ภายใน10กิโล20โล อันนี้คือไม่ได้เปลี่ยนไลฟ์สไตล์อะไรของร้านค้าออฟไลน์ปกติเลยนะแต่ข้อดีที่เขาเปิดร้านออนไลน์เขาจะได้ตรงสินค้าเบา นะฮะอย่างสมมติหลอดไฟอันนึงหรือลูกบิดประตูอันนึงที่ผมอยากได้ผมอยู่กรุงเทพผมอยากได้มานานแล้ว ใช่ไหมฮะแต่หาข้างไม่มีแล้วไป search ออนไลน์เจออันนี้อยู่ที่มหาสารคาม ผมสามารถกดสั่งและอีลูกบิดนั้นนะ มาส่งได้ อันนี้คือเพิ่มช่องทางการขายให้กับร้านค้าที่ออฟไลน์อยู่แล้ว เพราะงั้นสิ่งที่กลัวคือมีคนถามเราว่าเราจะเอาซัพพลายเออร์ขึ้นมาขายบนออนไลน์ตลาดเราไหม หมายถึงถ้าเอาซัพพลายเออร์มายี่ปัวซาปัวคือโดนตัดขาหมดนะเราต้องบอกว่าเราเน้นที่บริการมากกว่าราคาเราเน้นคุณภาพมากกว่าราคาเพราะเราเชื่อว่าผู้ซื้อเนี่ยถ้าได้ดูแลเรามีรีวิวเราบอกซัพพลายเออร์คุณไม่ต้องขึ้นมาหรอกแค่คุณผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้คุณก็เหนื่อยแล้ว <laughs> คุณจะมาสร้าง sales team มาตรงนี้คือแต่ละคนโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำมันจะทำให้มันเดินได้เร็วกว่าเดินได้ดีกว่าและลูกค้าเราก็พอใจ หน้าที่ของเขาคือเขากำหนดราคาแล้วขึ้นบริการให้ดีแคมเปญโปรโมชั่นหน้าที่ของ BAANDY BAANDY จะเป็นจัดโปรโมชั่นและแคมเปญให้อย่างสมมุติว่าเรารู้ว่าอย่างตรุษจีนเงี้ยเราแจกอั่งเปาให้ได้เลย นะคุณสั่งซื้อตอนนี้คุณได้ส่วนลด500 บาท BAANDY อยากแบกให้เราไม่อยากให้ร้านค้าแบกเองเพราะเราคุยกันว่าพอแบกเองทีไรเกิดการแข่งขัน กันทั้งนั้น ต้องบอกว่า BAANDY ไม่ใช่ game changer ของวัสดุก่อสร้างนะ เราอยากจะเป็นส่วนเติมเต็ม ผมเคยถูกสอนอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าถ้าเราอยู่บนภูเขาอันหนึ่งมีฝนตกเยอะๆน้ำลงมาเนี่ย นะเรามีหมู่บ้านอยู่ข้างใต้นะถ้าเกิดเราตัด ต้นไม้หมด นะน้ำไหลลงมาท่วมหมู่บ้านตาย นะแต่ถ้าเกิดเรามีต้นไม้อยู่แล้วเราไปสร้างเขื่อนให้เขาบริหารจัดการเขื่อนให้ดีสุดท้ายแล้วหมู่บ้านหลังนั้นก็เจริญเพราะน้ำไหลมาเบาและใช้ได้ทุกปี อันนี้มันก็เป็น concept ของเราที่เราอยากทำว่าเราจะ manage transaction นะตั้งแต่ supplier นะตั้งแต่ผู้ที่จะขายตั้งแต่ยี่ปัวตั้งแต่ซาปัวนะทำยังไงให้ไหลลงมาแล้วไม่ได้พังตลาดทั้งหมด ใช่เป็นทางเรื่องหนึ่งเขาอาจจะขายได้อยู่แล้วแต่เขามาเพิ่มก็ได้ อย่างข้อดีของผู้ซื้อก็เหมือนกันนะผมอยู่ต่างจังหวัดไกลๆอำเภอไกลๆมันห่างจากเมืองไม่เหมือนกรุงเทพมันห่างกันที30โล40โล คุณขับรถมาซื้อที่ Big Box คุณเสียเวลาเสียน้ำมันไปเท่าไหร่เผลอไอ้ของข้างๆมันอาจจะมีอยู่ที่ร้านข้างบ้านคุณก็ได้คุณก็ประหยัดเวลาอีก คุณสั่งซื้อคุณจะรู้ว่าจะส่งจากร้านไหนอย่างสมมุติว่าผมอยู่กรุงเทพนะผมต้องการสั่งหลอดไฟ1หลอดนะ ก็ AI ของเราระบบเราจะคำนวณว่าภายใน10กิโลเมตรเนี่ยก่อนขึ้นมาโชว์ว่าหลอดไฟมีอะไรบ้าง เพื่อเราต้องบอกว่ามันมีค่าสินค้ากับค่าขนส่ง เราไม่อยากจะหลอกลูกค้าว่าสินค้าถูกคุณไปเจอค่าขนส่ง 1,000 บาทอันนี้มันก็ไม่ได้ make sense แล้วพอเราดูเสร็จปุ๊บเนี่ยว่าใกล้สุดเท่าไหร่แล้วก็ค่อยมาดูว่าราคาจะเป็นยังไง พอราคาเป็นยังไงเสร็จปุ๊บมันจะต้องมีอยู่แล้วว่าดูว่ารีวิวเป็นยังไง คนที่ร้านค้าบริการได้ดีๆอย่างเงี้ยอาจจะรีวิวอาจจะได้โชว์ขึ้นก่อนก็ได้ เพราะเราจะส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยต้องบริการดีบริการดีหมายถึงอะไรหมายถึงว่าราคาก็ต้องเป็นธรรมใช่ไหมฮะแล้วก็เวลาใส่รายละเอียดก็ต้องตรงกับรายละเอียดสินค้าจริงๆนะครับกรอบครบถ้วนแล้วก็เวลาบริการจัดส่งจริงๆเนี่ยคุณบริการแล้วลูกค้า rate คุณ happy เราไม่ใช่มองว่าอยากจะขายของอย่างเดียวเราต้อง groom ร้านค้าเขาให้อยู่บนแพลตฟอร์มที่มีคุณภาพด้วย คิดว่าต้องทั่วประเทศแหละครับคือโจทย์เราอยู่ที่1อำเภอ1ร้านค้าแล้วเดี๋ยวร้านค้าอื่นจะมาตามเองโอ้ถ้าจำนวนนี่จริงๆผมไม่อยากระบุจำนวนเพราะร้านค้าจำนวนนี่เยอะมาก 20,000 30,000 เลยฮะประเทศไทยมีกี่อำเภอทุกอำเภอมี1ล้านเราก็ happy แล้ว เพราะว่าต้องบอกว่าเรา2ทีมที่เปิดร้านนะตอนนี้ช่วงทีมเนี่ยทีมออนไลน์เนี่ยเขาทำหน้าที่เปิดอยู่แล้วจะมี Facebook ของเราเข้าไปแล้วก็บอกรายละเอียดในการเปิดทุกคนสามารถเปิดได้นะกับทีมออฟไลน์ที่วิ่งพื้นที่ไปเปิดให้นะ จุดที่สำคัญก็คือการ up สินค้านะเพราะบางทีร้านค้า ก็ยัง up สินค้าไม่สะดวกไม่ถนัดเนี่ยเราก็ต้องไปช่วยเขา up ขึ้นมา เราวิ่งออกพื้นที่อยู่แล้วเราจัดคนวิ่งทั้งสายเลยครับเราเป็นคนไทยก็จริงแต่เราไม่ได้เปิดแพลตฟอร์มกันเล่นๆนะเราเห็นทุกคนใช้แต่แพลตฟอร์มเมืองนอกสิงคโปร์มาเลอินโดจีนหมดแล้วแล้วประเทศไทยล่ะ <laughs> เพราะว่า BAANDY เราไม่ได้มองแค่ไทยอยู่แล้วครับจริงๆเราก็ถูกฝังอยู่เสมอว่าเราต้องมอง region มันทำยากเพราะว่าเนื่องจาก corporate เขาก็มีสินค้าแบรนด์ของเขา
อ๋อโอเค
เขาจะเอาแบรนด์อื่นเข้าไป ก็ลำบากนะสินค้าที่เป็น big box ใหญ่ๆเขาก็มีอยู่ในของเขา มันก็ระหว่างซัพพลายเออร์กับเขา แต่อันนี้เราคือร้านค้าวัสดุก่อสร้างปกตินี่แหละขึ้นมาอยู่กับเรา มาเป็นทีมเดียวกันแล้วก็หา channel นี้ในการขาย คือมาจากบ้านดีนะครับนะชื่อไทยแบบว่าจุดเริ่มต้นมาจากการ ทำให้บ้านเนี่ยมันสวยทำให้ทุกอย่างมันสร้างแล้วได้ดีหมดพอสร้างได้ดีแล้วเกิดอะไรขึ้นคนอยากอยู่บ้าน นะเกิดคนอยากอยู่บ้านเกิดอะไรขึ้น สังคมครอบครัวเริ่มดีแล้วเริ่มคุยกันแล้วคุณมีห้องครัวดีๆสักห้องคุณมีห้องเบรกขนมปังสักห้องหนึ่ง ลูกจะไม่กลับมาเหรอถ้าแฟนคุณทำอาหารอร่อยคุณจะไม่กลับมากินเหรอ <laughs> ใช่ไหมฮะ พอครอบครัวดีด้วยมันส่งทุกอย่างดีหมดนะฮะ มันไม่จำเป็นต้องเด็กไม่ต้องไป วุ่นวายข้างนอกกลับบ้านดึกก็กลับบ้านเพื่อนก็ไม่ต้องไปเปิด เที่ยวกันก็มาสังสรรค์กันที่บ้านก็ได้ใช่ไหมฮะมันทำให้ไลฟ์สไตล์คน มันนิ่งขึ้นมันก็เลยกลายเป็นบ้านดีแต่พอเราบอกว่าเราจะไปต่างประเทศเราก็คุยกับฝรั่งฝรั่งมันก็ BAANDY BAANDY เราก็ BAANDY ไปอย่างนั้นเลย ถ้าเราไปอินโดได้โกเจ๊กมาบ้านเราเรา BAANDY ไปอินโดใช่ไหมฮะสิงคโปร์มาบ้านเราเราไปสิงคโปร์ได้ เมียนมาเองหรือว่า Cambodia เองผมเคยอยู่หมดตรงนี้ก็เคยเป็นไปต่างประเทศด้วยคือเขาก็มีสังคมก็แบบคนไทยเนี่ยนะฮะ ก็เหมือนกันก็เปิดร้านวัสดุก่อสร้างเหมือนกันเรามองว่าเราอยากไปถึงตรงนั้นให้ได้ เปรียบเทียบไว้ฟังเพลงมันต้องมีเพลงที่เพราะสำหรับทุกคน ใช่ไหมฮะหรือไม่ก็เพราะสำหรับคนส่วนใหญ่ <laughs> มันต้องมีเพลงแบบนั้นอยู่บนโลกอย่างที่เราจะชอบกันเพราะงั้นเราก็เหมือนกันเราก็เชื่อว่าเราต้องทำอย่างนี้ให้มันได้ จุดมุ่งหมายเราไม่ใช่ competition คิดถึง competition ปุ๊บเนี่ยมันจะคิดถึงราคาทันทีนะแต่ถ้าเกิดเรามองว่าเราเปิดเพื่อจะเอาคนใหม่เนี่ยเราจะพูดถึง service เพราะงั้นเราก็จะไปโฟกัสตรงนั้นมากกว่า BAANDY ก็เป็นแอปพลิเคชันที่จริงต้องบอกว่าเป็นของคนไทยนะครับเราก็ตั้งใจกันทุกคนแล้วเรา เราทำโดยลักษณะที่ละเอียดนะฮะเรามอง value ทั้งหมดของการขายแล้วเราก็พยายามเอาข้อดีข้อเสียของคนเนี่ยปัญหาของคนเนี่ยขึ้นมาก่อนนะแล้วเราจะช่วยยังไงให้มันเกิดปัญหาน้อยที่สุดนะในการสั่งซื้อของในการบริการสิ่งของนะมีตัวเลือกมากขึ้นให้ทุกคนสามารถใช้ได้นะคนขายก็เพิ่มยอดขายได้นะคนซื้อก็ได้ของที่ตัวเองอยากได้ดาวน์โหลดได้ที่ Android แล้วก็ iOS เลยครับ